สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องเมียฝรั่งฝั่งอเมริกานะคะ วันนี้เราจะพาไปตกปลากันนะคะ แล้วก็เราได้หาไส้เดือนนี่ หาไส้เดือน นี่ไส้เดือน <laughs> และนี่นะคะไส้เดือนนี่ที่เราหามาได้นะ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันค่ะ อืม ซึ่งเรามาตกปลาตรงเอ่อ เอ่อเป็นสระของ ของพ่อของพ่อแฟนนะคะ ของพ่อแฟนของเวิร์กนะ ดูสิทุกคนให้ดูสถานที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่มากๆ มีหมาตัวหนึ่งด้วย มีหมาปกติมีหมาสองตัวนะ แต่อีกตัวอยู่ข้างใน ตัวนี้ตัวนี้ดื้อมากเลยหมาตัวนี้ นี่เราไปตกปลา คือยุงเยอะมากทุกคน ยุงที่นี่เยอะมากๆเลยอ่ะ นี่ มีปลาอยู่นะ เห็นเห็นพ่อแฟนบอกว่า ปลาเยอะอยู่ แฟนบอกว่าปลาเยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วเราก็แบบ เราเตรียมอุปกรณ์มาเต็มเลย มีหมาเดินตามด้วย ชอบบรรยากาศที่นี่นะทุกคน บรรยากาศที่นี่คือดีงามมากอ่ะ คือแบบเป็นธรรมชาติสุดๆเลยอ่ะ เออ ชอบ ดูสิ ธรรมชาติไหม อันนี้แฟนก็กำลังจะใส่ ไส้เดือน นี่ มีแค่ บ้านนอกเขาก็จะคล้ายๆบ้านนอกเราอ่ะนะทุกคน เขาก็จะหาไส้เดือนมาตกปลาเหมือนเราเลย
You got enough?
What do you think?
Yeah, I think enough. If we don't catch fish, we eat worms.
<laughs> Yuck.
<laughs>
Yuck.
Fried worm. I got one on my
Oh my gosh.
little bass. Whoa.
There we go.
ทุกคนพาไปตกปลาค่ะวันนี้พ่อพ่อผัวพาไปตกปลาวันนี้ จะพาทุกคนพาไปตกปลานะคะวันนี้ แดดร้อนมากเลยวันนี้ นี่เป็นที่ของ เป็นที่ของพ่อตานะคะ เป็นที่ของพ่อตาใหญ่ใหญ่มากๆเลยเป็นป่านะทุกคน คือจากบ้านมาเนี่ย มันจะเดินไม่ได้นะ มันไกลต้องขับรถมานะคะ ต้องขับรถมา นี่ถึงแล้วนะทุกคน นี่ นี่คือแหล่งน้ำที่เราจะตกปลากัน ยุงเยอะมากเลยทุกคน <laughs>
Mm-hmm.
ยุงเยอะนี่ อาจารย์ก็ใส่ ใส่จิ้งเหลนนะทุกคน ไปเลยค่ะ เราก็ตามพ่อสามีไปเลยนะ
Ooh, it's muddy.
อืม นี่ไงทุกคนเขาบอกว่าที่นี่มีมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยทุกคน
It's muddy. Did you want a photo of these?
วิดีโอ you you take photo. How many fish that? Five.
I want to see her catch a fish. Video on.
ทุกคนตกปลาสนุกมากเลย
What?
They're escaping.
Uh, Well, you, the other day, there she goes again. <laughs> Little bass this time. <laughs>
That fish is too small.
Yes.
Baby fish.
Are you getting tired of walking back and forth? <laughs> Ooh,
<laughs> Oh, now she got.
ooh, ooh, ooh. What took so long?
Are you getting tired?
What?
You get tired?
No.
<laughs> Oh, I got the pliers. Need them.
Them bass is the ones that'll really.
Have anything to say? In Thai?
สนุกมากเลยเพื่อนๆ
Them flouncing over on that other side there. They must be feeding up next to the bank. When they flounce like that, them little ones, sometimes there's something after them, the reason they do that. Well, she jerks them out, don't she? <laughs> You about wore the grass out. <laughs>
คนคะนี่ก็คือปลาที่เราตกไว้นะ เยอะมากๆทุกคนดูสินี่เอามาออกจากข้องแล้ว เอาออกมาจากข้องนะ กี่วันไม่รู้เนี่ย แต่อันนี้ที่เราตกแล้วเราเอามาไว้ที่นี่ เยอะมากทุกคน
Take my picture.
เยอะมากเลยทุกคน อืมนี่ปลาทั้งหมดเลย ที่เราสามคนนะคะ เวิ้งกับพ่อแล้วก็คุณแฟนนะคะ ช่วยกันตกปลา นี่อืม นี่ทุกคน ว้าว ว้าว อยู่ประมาณสัก how many kilo kilo
Do do.
yeah about maybe twenty kilo
twenty kilo.
no one hundred kilo
one hundred kilo.
<laughs> โอเคเดี๋ยวก่อน ทุกคนดูสภาพเวิร์งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเอาปลาไปทำปลากันนะคะ เราจะเอาปลาไปทำกันนะ <laughs> เราก็เอา
Hey, that'd be okay there if you want to string them.
เอาปลา ลงนะทุกคน
You're going to string some of them brim you see over there.
Yeah.
Uh, I'm gonna go cut a couple pieces of plywood to lay here to, to clean them on.
Okay.
While you're doing that.
อันนี้ปลาที่เราตกมาได้นะ ตั้งแต่วันแรกที่เวิ้งมาเลยแหละ
The scales you can off on both sides.
คนเดี๋ยวเรามาดูว่า ฝรั่งเขาทำความสะอาดยังไงนะคะ เขาทำความสะอาดปลาเหมือนกับที่เราทำไหม อันนี้คุณพ่อแฟนทำให้ดูนะทุกคน
Okay. Uh,
แล้วเขาก็ตัด
these pin on it.
ตัดข้างหลังมันอะ ออกเห็นโอ้ตัดข้างหน้ามันแหละ
You see it there?
ออกแล้วก็
And you can put your knife in there.
เอา
Be sure don't cut yourself.
แล้วก็เอาไส้ออกนะคะ เอาไส้ออก อืม เอาไส้มันออก
But you cut the head, I do right there.
แล้วเขาก็ตัดอ่า ตรงนี้ออก เอาหัวออกด้วย
And then up here we'll get right under that gill and kind of cut it at an a angle so you can get all the meat you can.
เขาเอา หัวออก
You see what I'm doing?
คนแต่ถ้าบ้านเราอ่ะ เขาจะเอาหัวไว้ใช่ไหม แต่แต่แต่ถ้าทำแดดแดดร่วงแดดแดดเดียวอย่างนี้เขาก็เอาหัวออกใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่ ที่นี่คือจะเอาเขาไม่กินหัวกันนะคะ ทุกคน แต่เวิร์งชอบกินหัว เขาเอาออกหมดเลยนะ เอาไส้เอาหัวออก อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยก็คือแบบนี้เขาทำกันแบบนี้นะคะ ล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ คุณแฟนก็จะเอาไปไว้ในกระถางนี้เลยนะเอาอันนี้ออก
Yeah. Yeah, that is over there.
เอาเกล็ดออกนะทุกคน
Yeah.
เอาเกล็ดปลานี้เอาเกล็ดออกยากมากเลย อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะทุกคนเราไม่รู้จัก แต่เราก็จะ <laughs> คุณพ่อแฟนของ
Talking to the fish or what?
เรา
Because of the phone.
Oh, she, she got the phone going.
คุณพ่อแฟนบอกว่าคุยกับใครเนี่ย <laughs> คุยกับท่านผู้ชมนะคะ มันยากมากเลยนะทุกคน ปลานี้เอาเกล็ดออกยากมาก
Mm.
No.
Mm.